สุดยอดทำเลทองความรู้สึกที่จะบอกให้เรารู้ตัวเองว่าตัวเราเนี่ยแหละครับคือตัวสินค้าตัวผลิตภัณฑ์ตัวฮวงจุ้ยตัวขายดีเราไปดูกันเลยนะครับว่ามันรู้สึกยังไงกับตัวเรา
แน่นอนเราไม่สามารถเอาน้ำมาอยู่ตรงนี้ได้ เปรียบเสมือนด้านหน้าเนี่ยครับ เนี่ย เป็นสายน้ำที่มันวิ่งตัดผ่านหน้าร้านหรือทำเลของเรานั่นเองโอเคไหมอนุมานอนุมานอนุโลม มันไม่ได้ทั้งหมดหรอกเพราะธรรมชาติมันกำหนดและออกแบบไม่ได้ อันว่ามีหนึ่งในสี่สองในสี่สามในสี่สี่ในสี่ยิ่งดีครับอันต่อมาคือแสงแดดมันเข้าร้านเนี่ยเข้าลงสองร้านเลยเช้ากับบ่าย การมีแสงแดดนั่นแหละครับคือการเปิดรับทรัพย์เพราะแสงแดดเป็น จุดที่บอกให้รู้ว่า ชีวิตมันอยู่ตรงนี้นี่เองที่มันเกิดมาไอ้นะเพื่อนๆไอ้ที่ที่เราอยู่อะ อย่าอยู่ในที่ที่ไม่มีลมไม่มีน้ำไม่มีอากาศให้มากที่สุดก็คือที่หลับที่นอนเราอ่ะ เก็บให้เรียบร้อย บ้านห้องเนี่ยเก็บให้แม่งอย่ารกตาเพราะมันจะเข้าตา มันไม่มีลมมันไม่มีอากาศถ่ายเท นี่คือภายนอก ที่มันจะไม่บดบัง โฟลว์ของเราส่วนภายในในตู้เย็น อย่ามีของเหลือครับกินวันต่อวัน กินให้ได้มื้อต่อมื้อยิ่งดีแล้วมื้อที่กินขอให้เป็นมื้อที่ไม่ทำให้ตัวเราจุก หรืออิ่มจนเราแน่นแล้วเราเดินต่อไม่ได้ เนี่ยครับที่ผมนึกได้ที่มาบอกคุณคือผมจดไม่ได้เพราะว่า กระดาษผมไม่รู้อยู่ไหน ผมก็ต้องมาบันทึกให้คุณดูเพราะฉะนั้น อะไรก็ตาม อย่าสกัดกั้นตัวเราด้วยการ ไม่กินไม่นอนไม่หลับ ให้อยู่ใน ความตีบตัน ให้น้อยที่สุดผมไม่จำเป็นจะบอกคุณว่า ไอ้ฮวงจุ้ยหรือว่าไอ้ดินน้ำลมไฟอ่ะไม่ใช่ไอ้นะ ขอโทษ มันคือตัวเราฮวงจุ้ยคือตัวเรา ดินน้ำลมความร้อนเนี่ยคือตัวเรา ผมรีบพูดเพราะว่า ผมเกรงว่ามันจะเข้าบันทึกซะก่อนมันเป็นโฟลว์อยู่ตอนนี้ผมก็เลยรีบบอก ผมเดินไปเดินมาเพื่อบอกคุณเนี่ยโอเค นี่คือตะขาบ ตัวที่ตลาดไม่รู้ ทำซะ แล้วดูการเปลี่ยนแปลงได้เลย มันจะมีผลลัพธ์ทันทีครส จะได้ความรู้สึก เลของสองร้านนี้ครับก็คือข้างหลังผมมันจะเป็นร้านขายก๋วยเตี๋ยวข้างซ้ายเนี่ยหลังผมจะเป็นร้านขายก๋วยจั๊บ อีกทางเดินนี่แหละมันเป็นลม ลมแม่งเป็นลมที่แบบเป็นลมเป็นไม่ใช่ลมตายก็คือมีอากาศถ่ายเทตลอดเพราะฉะนั้นผมจะบอกสองร้านนี้แหละ จะเป็นร้านที่ขายดีมากคายตะขาบครสจะได้ความรู้สึก